เฮ้ยพวกมึงมาทำอะไรกันอะ
มาเดินเล่นเฉยๆครับ
อะไรอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
ไม่มี
จะไม่มีอะไรได้ไงทั้งๆที่เขาเห็นว่าแกเอาอะไรยัดใส่ในกระเป๋า
ก็ไม่มีอะไรไงถามเลยเยอะแยะวะ
ค่ะหนูเห็นเพื่อนไปลับๆล่อๆอยู่แถวๆหลังโรงเรียนค่ะ
ลับๆล่อๆแบบไหนคะ
เอ่อพวกหนูสามคนนะคะเดินเดินไปเจอเพื่อนค่ะ
เดินไป
แล้วทีนี้
แล้วเพื่อนก็ยัดอะไรใส่ในกระเป๋าก็ไม่รู้
มีลักษณะเป็นยังไงคะเห็นไหมลูก
เลิกๆค่ะ
เลิกลาก ไปตามเพื่อนมาหาครูค่ะ
โอเคค่ะ
นักเรียนไปทำอะไรมาคะ เห็นเพื่อนบอกว่าไปเจอเธอทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ พวกเธอไปทำอะไรที่หลังโรงเรียนคะ
ไม่ได้ทำเลยครับ
ไม่ได้ทำทำไมเพื่อนบอกเห็นไปทำอะไรล่ะคะ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าคะ วางไว้ค่ะ มันคืออะไรคะ สิ่งไม่ดีใช่หรือไม่ถ้าสิ่งดีพวกนักเรียนจะแอบไปทำที่ลับๆตาคนไหมคะ เวลานี้มันเป็นเวลาที่นักเรียนต้องเข้าเรียน และเนี่ยโดยเฉพาะวัยเรียนสิ่งไหนที่ไม่สมควร บุหรี่ กัญชาเหล้ายาเสพติดทุกอย่างเป็นสิ่งต้องห้ามในโรงเรียนนักเรียนทราบหรือไม่คะ ตอบค่ะ ถ้าผู้ปกครองทราบจะเป็นยังไงคะ ทำไมไม่ตอบล่ะคะ เธอได้มาจากไหนคะนำมาเองหรือเพื่อนนำมาให้
เพื่อนครับ
เพื่อน โดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะนักเรียนจะเชื่อเพื่อนมากกว่าครูหรือผู้ปกครอง คิดว่าผู้ปกครองสอนมาดีครูก็สอนนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่นักเรียนสมควรที่จะอยากรู้อยากลอง อายุเท่านี้เองกี่ปีถ้าครูส่งให้ตำรวจล่ะ ครูจะให้ตำรวจเข้ามาจัดการเลยนะ ต่อไปจะไปแอบทำอะไรหลังโรงเรียนอีกไหมคะ
ไม่ครับ
สัญญาแล้วนะคะอย่างนี้ต้องให้เขียนบันทึกข้อความนะคะถ้ามีครั้งต่อไป อาจจะส่งให้ตำรวจนะคะ
ถ้าหากมีคนมาเอ่อชวนคุณไปเกี่ยวกับยาเสพติดคุณทำไงครับ
ผมก็จะเดินหนีครับ
ถ้ามีคนมาชวนน้องให้ไปให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดน้องจะทำยังไงคะ
ปฏิเสธและเดินหนีครับ
น้องชวนน้องไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดน้องจะทำยังไงคะ
ปฏิเสธและให้คำแนะนำกับเพื่อนว่ามันไม่ดี
ถ้าสมมุติว่ามีคนมาชักชวนน้องไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด น้องมีการปฏิเสธอย่าทำยังไงคะ
เดินหนีครับ
เดินหนี แล้ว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 น้อง
แล้วถ้าเขาเดินตามเราจะทำยังไง
วิ่งสิครับ
น้องวิ่ง
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดมีเพื่อนน้องให้ชวนน้องไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด น้องจะตอบยังไง
ไม่ไปไม่ไปครับ
มีคนชวนน้องไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดน้องจะไปไหมครับ
ถ้าสมมติว่ามีคนมาชักชวนน้องไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดน้องจะปฏิเสธยังไงคะ
ปฏิเสธว่าแบบปฏิเสธไปแล้วก็ให้คำแนะนำคนที่สูบค่ะว่ามันไม่ดีได้รับโทษยังไงค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีคนมาชักชวนน้องให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดน้องจะทำยังไงคะ
ปฏิเสธแล้วก็บอกผู้ปกครองค่ะ